เล่มที่หนึ่งนะคะเล่มที่หนึ่งเล่มนี้นะคะจะเป็นฝักฝักไม้สักนะฝักไม้สักด้ามจะเป็นด้ามไม้ประดู่นะคะรมดำนะคะรัดหวายเทียมนะคะรัดหวายเทียมนะคะเป็นงาน handmade ไทยทำนะจะเป็นเหล็กแหนบ เหล็กแหนบนะคะเป็นงานตีร้อนขึ้นรูปนะคะชุบน้ำมันนะคะ นะ ขัดขาวนะขัดขาวนะลูกค้า นะขัดขาวด้ามกันนะคะด้ามกัน นะคะอีบ็อกซี่นะคะอีบ็อกซี่นะคะในการยึดติดนะคะ เล่มนี้นะความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่ สิบจุดห้า นิ้วนะคะความกว้างความกว้างนะคะจะอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้า นะคะสันหนาเล่มนี้จะอยู่ที่ห้ามิลนะคะด้ามยาวด้ามยาวนะคะจะอยู่ที่ เจ็ดจุดสอง นิ้วนะคะ เจ็ดจุดสอง นิ้วนะคะ ทรงนี้เลยนะคะ มาพร้อมฝักนะฝักจะเป็นฝักไม้สักรมดำนะคะ จุดนี้นะคะจะอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทถ้วน หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทถ้วนนะคะ เล่มที่สอง ไม้สักเหมือนกันนะคะแต่ว่า ตัวนี้จะลายธรรมชาตินะคะ ด้ามจะเป็นด้ามไม้ประดู่ลายธรรมชาตินะคะประดู่ลายธรรมชาติ นะคะ หวายจะเป็นหวายเทียมนะคะไปด้ามกันนะเหล็กแหนบเป็นงานตีร้อนขึ้นรูปนะคะชุบน้ำมัน นะคะด้ามจะเป็นด้ามไม้ประดู่นะธรรมชาติ <laughs> บอกแล้วอีกนี่นะ นะความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่สิบเอ็ดนิ้วนะคะความกว้างจะอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด นะคะสันหนาเล่มนี้จะอยู่ที่ห้ามิลนะคะด้ามยาวนะคะจะอยู่ที่ เจ็ดจุดสอง นิ้วนะคะ เจ็ดจุดสอง นิ้วมาพร้อมฝักนะ ฝักไม้สักนะคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทถ้วนนะคะรวมส่ง หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทถ้วนนะคะรวมส่ง มาเล่มที่สามนะคะ เหล็กแหนบเหมือนกันนะคะด้ามจะเป็นด้ามไม้ประดู่รมดำนะคะด้ามไม้ประดู่รมดำนะคะความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่สิบ สิบจุดเก้า นิ้วนะคะ สิบจุดเก้า นิ้วนะความกว้างนะคะจะอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด สันหนาเล่มนี้นะคะจะอยู่ที่ หก มิลนะคะด้ามยาว ด้ามยาวนะคะจะอยู่ที่ เจ็ดจุดหนึ่ง นิ้วนะคะ เจ็ดจุดหนึ่ง นิ้ว มามาเพราะฝักนะฝักตัวนี้จะเป็นรมดำนะคะรมดำแล้วก็จะทำแบบว่าไล่นะคะ ไล่นะทำเป็นแบบว่าศิลปะหน่อยนะคะ รัดปลายเทียมนะคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทถ้วนนะคะรวมส่ง ไป เล่มที่สี่นะคะเล่มที่สี่เล่มที่สี่จะเป็นมีดพกนะคะ ทำลายใบมีดนะคะ ไป ทำลายใบมีดนะคะ เล่มนี้นะคะความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่ ทำไม เล่มที่สี่ ทำลายใบมีดนะคะ ด้ามจะเป็นด้ามไม้พยุงนะคะหมุดนะคะโมเสกนะรูเชือกครบเลยนะคะฟูแท้งนะคะด้ามประกบนะสันจะเป็นสันเป็นคลื่นนะคะ นะคะ ความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่ เจ็ดจุดสอง นิ้วนะคะความกว้างความกว้างนะคะจะอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด นะคะสันหนาเล่มนี้จะอยู่ที่ ห้า มิลนะคะด้ามยาวด้ามยาวนะคะจะอยู่ที่ ห้า นิ้วนะคะห้านิ้ว ห้า นิ้วนะคะมาพร้อมซอง พี อี นะคะมาพร้อมซอง พี อี นะ ซอง พี อี สันจะอยู่ที่ หนึ่ง มิลนะคะ มา หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท เล่มที่ห้านะคะ มีดพกนะคะ เหล็กจะเป็นเหล็ก เอช ยู พี เก้า นะด้ามจะเป็นด้ามไม้พยุงนะคะ full tang นะคะสันจะเป็นสันหยักนะ เล่มนี้นะคะความยาวของใบมีดนะคะ เหล็ก เอช ยู พี เก้า งานตีร้อนนะคะชุบแข็งด้วยน้ำมันนะคะดูแลรักษาด้วยการทาน้ำมันทั่วไปนะคะสนิมขึ้นปกติเล่มนี้นะคะความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่ สี่จุดเจ็ด นิ้วนะคะความกว้างนะคะจะอยู่ที่ หนึ่งจุด หนึ่งจุดสี่ นะคะสันหนาสันหนาจะอยู่ที่ สี่ มิลนะคะ ด้ามยาว สาม สี่ นิ้วนะคะ มาพร้อมฝักพยุง มาพร้อมฝักพยุงนะคะ แปดร้อยเก้าสิบ รวมส่ง มาลัมโบ้เหมือนเดิม ลัมโบ้นะคะ ด้ามไม้พยุงนะคะ เหล็กจะเป็นเหล็กแหนบนะเป็นงานตีรองขึ้นรูปนะคะชุบน้ำมันนะคะ ด้ามไม้พยุงนะคะฉลุรังผึ้งนะคะดูแลรักษาโดยการทาน้ำมันทั่วไปนะสนิมขึ้นปกตินะคะเล่มนี้ความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่ สิบจุดสาม นิ้วความกว้างนะคะจะอยู่ที่ สองจุดเจ็ด นะคะสันหนาเล่มนี้นะคะจะอยู่ที่ หกจุดห้า มิล ด้ามยาวนะคะจะอยู่ที่ ห้าจุดหก นิ้วนะคะมา เฉพาะมีดอย่างเดียวนะคะจะอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทถ้วนนะคะรวมส่ง เล่มที่เจ็ด cutting cutting ทิ้งผิวไฟนะคะจะเป็นเหล็กแหนบนะ full tang นะคะด้ามประกบนะคะ full tang นะคะด้ามประกบนะด้ามไม้พยุงนะคะ ทิ้งผิวไฟนะคะเหล็กแหนบ เป็นงานตีร้อนขึ้นรูปนะคะชุบน้ำมันนะความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่ สิบจุดหก นิ้วนะความกว้างนะคะจะอยู่ที่ สองจุดเจ็ด นะคะสันหนาเล่มนี้นะคะจะอยู่ที่ เจ็ด มิลนะคะด้ามยาว ด้ามยาวนะคะจะอยู่ที่ ห้าจุดหก นิ้วนะคะมา เล่มนี้เฉพาะมีดอย่างเดียวนะคะจะอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทถ้วนนะคะรวมส่งนะกด ติดตามถ้าข้อความหน้าช่องได้เลยนะคะนะคะ